พลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานในเขตพื้นที่อำเภอชะอำและอำเภอหัวหินค่ะ วันที่ 8 เมษายน 2565 พลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิช ประธานคณะกรรมาธิการคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภา นายสุภชัยสมเจริญ รองประธานวุฒิสภา พร้อมด้วยคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภา ได้เดินทางลงพื้นที่ศึกษาดูงาน ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลเมืองชะอำจังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายธรรมนูญศรีวัฒนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายสัตพงศ์สุนทราลักษณ์ท้องถิ่นจังหวัดเพชรบุรี นายนุกูลพรสมบูรณ์สิริ นายกเทศมนตรีเมืองชะอำ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารท้องถิ่นร่วมให้การต้อนรับ และบรรยายสรุปเกี่ยวกับภาพรวมโครงการ และการบริหารงานงบประมาณขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดเพชรบุรี โดยคณะกรรมาธิการคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภา เข้ารับการฟังบรรยายสรุปและสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ในประเด็นภาพรวมในการบริหารงานของเทศบาลเมืองชะอำ โดยการปรับปรุงภูมิทัศน์ทุ่งตะกาบพี เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนออกกำลังกาย และเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่กลางเมืองชะอำ บนเนื้อที่กว่า 377 ไร่ การบริหารงบประมาณเทศบาลเมืองชะอำ ผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่มีต่อประชาชน และผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวเมืองชะอำ และฟังการบรรยายสรุปข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเพชรบุรี จากท้องถิ่นจังหวัดเพชรบุรี ทางนี้ได้ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการพัฒนาเมืองท่องเที่ยวชะอำให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นต่อไป ต่อมาเวลา 13:30 น.วันที่ 8 เมษายน 2565 ที่ห้องประชุมนเรศดำริเทศบาลเมืองหัวหิน นายนพพร วุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยรองนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล เลขานุการนายกเทศมนตรี รวมทั้งท้องถิ่นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ร่วมให้การต้อนรับพลเอกเลิศรัตน์ รัตนวานิชประธานกรรมาธิการ และหัวหน้าคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภา เยือนเทศบาลเมืองหัวหิน เพื่อรับทราบและรับฟังปัญหาของเทศบาลเมืองหัวหิน ซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอันดับหนึ่ง โดยมีนายกิติพงศ์สุภาคกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นประธานกล่าวต้อนรับ ทางนี้นายนพพร วุฒิกุลได้บรรยายสรุปเกี่ยวกับภาพรวมการบริหารงานของเทศบาลเมืองหัวหิน การบริหารงบประมาณ ผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ให้คณะกรรมาธิการรับทราบ ทางนี้นำปัญหาเรื่องน้ำดิบกับทางกรมชลประทานที่เรียกเก็บกับเทศบาลเมืองหัวหิน และยังมีเรื่องฟ้องร้องกันอยู่เสนออีกครั้งกับคณะกรรมาธิการ พร้อมกล่าวว่าเทศบาลเมืองหัวหินได้ดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่กรณีการเกิดโรคระบาดโดยใช้งบประมาณ 50 ล้านบาทจัดหาซื้อวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่ รวมถึงชี้แจงปัญหารายได้การจัดเก็บภาษีโรงเรือนและภาษีการปลูกสร้างและอื่นๆนั้นน้อยลง